มหามงคล มหาพุทธาภิเษกครั้งยิ่งใหญ่ของเมืองโคราช ขอเชิญร่วมพิธีมหามงคลพุทธาภิเษกพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์สำริดทันใจ พระกริ่งกตัญญูกตเวทิตา บูชาพระคุณ เจริญอายุวัฒนมงคล ครบเจ็ดรอบ แปดสิบสี่ ปี พระเทพวรสิทธาจารย์ อุทัย อุทโย เจ้าอาวาสวัดเสมียนนารี พระอารามหลวง กรุงเทพมหานคร องค์ประธาน ผู้ให้การอุปถัมภ์วัดกระโดนเจติยาราม และพิธีพุทธาภิเษกพระชัยวัฒน์หนุนดวง เสริมบารมี รุ่นหนึ่ง ณ วิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ วัดกระโดนเจติยาราม ตำบลหนองไข่น้ำ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา พิธีใหญ่สองวัน วันเสาร์ที่ สามสิบ และวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เริ่มตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบเก้านาที ถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบเก้านาที ทั้งสองวัน โดยพระเกจิเถระคณาจารย์ ผู้ทรงวิทยาคุณ นั่งปรกอธิษฐานจิต ปลุกเสกตลอดพิธี วันละ เก้า รูป วันเสาร์ที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระราชสิริวัชระรังสี หลวงพ่อชำนาญ วัดชินวรารามวรวิหาร จังหวัดปทุมธานี พระวชิระรัตนรังสี หลวงพ่อสมบูรณ์ วัดหงส์รัตนาราม กรุงเทพมหานคร พระครูสุนทรคุณวัฒน์ หลวงพ่อทวี วัดประมวลราช จังหวัดนครราชสีมา พระครูประโชติปัญญากร หลวงพ่อคูณวรปัญโย วัดบัลลังก์ อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา พระครูวิสุทธิยาคม หลวงพ่อทอง วัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา พระครูโสพลภัทรเวช อาจารย์ออส วัดสายไหม จังหวัดปทุมธานี พระครูวิมลญาณอุดม อาจารย์ติ๋ว วัดมณีชลขันธ์ ลพบุรี พระครูวินัยทรสุรเดช อินทวันโน ครูบากฤษณะ อินทวันโน อาสมสถาน สวนพุทธศาสตร์บ้านตโนด อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา และพระครูสังฆรักษ์สนธิชัย วุฒิชโย วัดขอนชะโงก จังหวัดสระบุรี วันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระเกจิคณาจารย์ นั่งปรกอธิษฐานจิต เก้า รูป โดยมีพระราชภาวนาวชิระคุณ หลวงปู่จือ วัดเขาตาเงาะอุดมพร จังหวัดชัยภูมิ พระวชิระศรีลาจารย์ หลวงปู่ใหญ่ มหาบุญมี วัดเขาพนมทองคีรีเขต จังหวัดพิษณุโลก พระครูโสพล ธรรมคุณาภรณ์ หลวงปู่ประเสริฐ วัดอุดมคงคาคีรีเขต อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น พระมหาตุ่มเตมิโย หลวงปู่มหาตุ่มเตมิโย วัดศรีวิชัย จังหวัดมหาสารคาม พระครูประโชติปัญญากร หลวงพ่อคูณวรปัญโย วัดบัลลังก์ อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา พระครูโพธิสุวรรณรัตน์ หลวงตาแก่น คัมภีระมุนี วัดสุวรรณโพธิยาราม อำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์ หลวงพ่อชู เตชะธัมโม หลวงพ่อชู วัดทับชุมพล อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ พระครูวรนายกสิทธาคม ครูบามหาต่อ ธรรมรังสี วัดแจ้งใน จังหวัดนครราชสีมา พระเมตตัญจักร เมตตจิตโต พระอาจารย์แข วัดป่าธรรมานุสรณ์ อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ เชิญสั่งจองบูชาวัตถุมงคลได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป และรับวัตถุมงคลได้หลังเสร็จพิธี สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้เป็นต้นไป ที่วัดกระโดนเจติยาราม และที่ศาลาการประเรียนชั้นสาม วัดเสมียนนารี กรุงเทพมหานคร ปัจจัยบูชาวัตถุมงคล นำสมทบทุน ตกแต่งห้องโถง อาคาร แปดสิบสี่ ปี เทพวรสิทธาจารย์ และจัดตั้งกองทุนสนับสนุนกิจกรรมคณะสงฆ์เขตบางเขน จตุจักร ทั้งหกวัด พร้อมตั้งทุนเพื่อสร้างกำแพงวัดกระโดนเจติยาราม อย่าลืม ร่วมบุญ ร่วมบารมี ไปร่วมพิธีมหาพุทธาภิเษกครั้งประวัติศาสตร์ของเมืองโคราช จารึกไว้ในความทรงจำไปอีกนานแสนนาน ข่าวดีผู้เข้าร่วมพิธีจะได้รับวัตถุมงคลเป็นที่ระลึก และเพื่อความเป็นสิริมงคลทุกท่าน โดยรับบัตรคิวก่อนเข้าพิธีที่วัดกระโดนเจติยาราม ตำบลหนองไข่น้ำ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ติดต่อสอบถามโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ สอง เก้า ห้า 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 ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ ห้า ห้า สี่ สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สาม สี่ ห้า แปด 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 และ ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด สอง สอง